สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของการตั้งค่าตัวเครื่อง Avalon Nano สาม นะครับ อ่าก่อนเราจะไปดูการตั้งค่าเนาะเรามาดูรายละเอียดตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะมีหน้าจอตรงนี้นะครับ มีปุ่มด้านบนเนาะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ กดค้างเพื่อเปิดปิดเนาะแล้วก็กดหนึ่งทีเพื่อเปลี่ยนการกระพริบของไฟนะครับ มีปุ่มด้านล่างนะครับ กดเพื่อเปลี่ยนสกรีนของหน้าจอนะครับ แล้วก็กดค้างนะครับ เพื่อในส่วนของเอ่อค้างสามวินะครับ เป็นการเปลี่ยนโหมดการขุดเนาะจาก level low medium high นะครับ เปลี่ยนมานี้นะครับ แล้วก็ค้าง สิบ วินะครับ เพื่อรีเซ็ตการตั้งค่าเนาะอ่ะประมาณนี้ ด้านบนนะครับ ด้านบนมี ยู เอส บี Type C นะครับ มีช่องไฟเข้าเนาะ มีช่องลมเข้านะครับ บริเวณตะแกรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นช่องลมออกเนาะ แล้วก็มี แอล อี ดี bar อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับจะมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ วันนี้เนาะอ่ะผมจะลองเสียบตัวเครื่องนะครับ หลังจากที่เราเสียบไฟตัวเครื่องแล้วเนี่ย ตัวเครื่องเขาจะติดมาประมาณนี้อ่ามีไฟด้านล่างนะครับ ก็แอปที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Remote Aware Nano นะครับ ก็มีทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ อันนี้ผมใช้เครื่องเป็นเครื่อง Android เนาะ อ่ะผมก็กดเปิดเลยนะครับ หลังจากเปิดตัวเครื่องมาเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการกดบวกนะครับ เพื่อเพิ่ม device นะครับ แล้วก็กด search นะครับ เขาจะขอการเข้าถึงเนาะ แล้วก็อนุญาตไปนะครับ อ่ะเราก็จะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยมีขึ้นแล้วเนาะ เรากด connect นะครับ อ่าหลังจากตัวเครื่องกด connect ไปแล้วเนี่ย ตัวเครื่องเขาจะให้เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของตัวเครื่องเขานะกดเชื่อมต่อนะครับ อ่าทีนี้เราก็กรอก Wi-Fi ที่เราต้องการให้เขาเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ อ่าหลังจากเรากรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรากดเซฟไปเนาะเขาก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับในการประมวลผลนะครับ อ่าตัวเครื่องก็ประมาณนี้เนาะ แล้วเขาบอกว่าให้กลับสลับไปใช้ Wi-Fi ตัวเดิมนะครับอ่าเดี๋ยวผมสลับตัว Wi-Fi ก่อนเนาะ อ่าตอนนี้โทรศัพท์ผมสับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอตัวเครื่องเขาเชื่อมต่อ Wi-Fi สักครู่เนาะ เราอาจจะเป็นแมนนวลโดยการเปิดปิดเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ ก็วิธีเปิดปิดเนาะก็กดค้างที่ปุ่ม เอ่อด้านบนนะครับสามวินะครับเขาจะเป็นการปิดตัวเครื่องเนาะ อ่าแล้วก็กดค้างสามวิเพื่อต้องการเปิดนะครับ รีเซ็ตครั้งรอบสักรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ กดเพื่อเปลี่ยนหน้าสกรีนได้เนาะ ตอนนี้จะเห็นว่าตัวเครื่องเขาเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ เขาจะอยู่ที่ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้สามารถเข้าไป control ที่ในส่วนของหน้า เว็บแอปได้นะครับ อันนี้เรามาดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชันก่อนเนาะ กดเข้ามานะครับกดเข้ามานะครับ ก็เราสามารถตั้งชื่อตัวเครื่องได้เนาะ แล้วก็ตัวของ Heater Control เนี่ยจะเป็นตัวควบคุมแรงขุดนะครับ ควบคุมแรงขุดเนาะก็จะมีในส่วนของ low medium high นะครับ ก็ถ้า low นะครับ แรงขุดเขาอยู่ประมาณสอง terahash นะครับ medium ก็ประมาณสามเนาะ แล้วก็ high อยู่ที่ประมาณสี่ terahash นะครับ ก็ เอ่อ low นะครับ กินไฟประมาณหกสิบ วัตต์นะครับ medium เก้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ high อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ประมาณนี้เนาะ ทุกๆถึงหนึ่ง terahash นะครับ จะขึ้นมาสามสิบ วัตต์เนาะประมาณนี้นะครับ ก็เราสามารถ set set แรงขุดได้ตรงนี้เลยเนาะ สมมุติผมต้องการแค่ medium นะครับ ผมก็กดไปนะครับ อ่า change success นะครับ เดี๋ยวมาลองดูในส่วนของหน้านี้นะครับ เขาจะบอกว่า level นะครับ level เป็น M เนาะ เป็น medium นะครับ แรงขุดอยู่ที่ medium เนาะ อ่ะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ light control นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดธรรมดานะครับ เปิดปิดเนาะ กรณีเราไม่ต้องการไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ฟังก์ชันแรกเป็นเซนะครับ ก็คือเป็นแสงตามแสงแบบค้างไว้เลยเนาะ แบบนี้ แบบเราไม่ต้องการให้เขามีฟังก์ชันอะไรนะครับ หรือเป็นแฟลชนะครับ ก็จะเป็นการกระพริบนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็น living นะครับ ก็จะเป็นการ เหมือนหรี่ไฟเนาะ หรี่กระพริบนะครับ หรือเป็น loop นะครับ loop ก็จะเป็นการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะจะประมาณนี้ อ่ะสมมติผมชอบเป็น นี่นะครับ แล้วก็สามารถเซตความสว่างได้เนาะ สมมติ เอ่อ อย่างผมไว้ในห้องนอนนะครับ ผมก็จะเซตความสว่างไว้ประมาณสิบถึงยี่สิบนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เราสามารถปรับ เอ่อ อุณหภูมิของสีไฟได้นะครับ หรือจะเป็นสีปรับ color ตรงนี้เลยก็ได้ อ่า จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวของการขุดนะครับ ก็อยู่บริเวณด้านล่างสุดนะ เป็น Mining Manager นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ อ่า ตัวสองเขาจะบั๊กนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเรากดเข้าไปดูเนาะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นเป็น เอ่อ ไม่แน่ใจเห็นไหมครับใน กล้อง อ่า ก็จะขึ้นเป็นตัวของ Pool Address นะครับ ก็ตอนนี้ผมขุดกับ วี เอ็ม บี ที ซี เนาะ แล้วก็มี Worker นะครับ มี Password นะครับ มีทั้งหมด สาม ช่อง สาม Pool Address นะครับ ก็ตั้งค่าได้ตามเครื่องขุดธรรมดาเนาะ แล้วกด save ไปนะครับ อ่า ผมก็กด save นะ สมมติผมตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็กดไปนะครับ หลังจากที่เรา save ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัวของ manual นะครับ เขาจะแนะนำให้เรา reset อุปกรณ์รอบหนึ่งเนาะ วิธี reset อุปกรณ์นะครับ ก็กดปุ่มด้านบนนะครับ ค้างสามวินะครับ อ่าแล้วก็เปิด ใหม่อีกรอบนึงครับ กดค้างสามวิเนาะ อ่าสำหรับ แค่นี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าตัวของอุปกรณ์นะครับตอนตอนนี้เราสามารถเอ่อ ตั้งค่าสีนะครับ ตั้งค่าแรงขุดเนาะแล้วก็ตั้งค่าการกินไฟแล้วก็ pool address ต่างๆ ได้นะครับ ทีนี้เราสามารถเข้าไปใน manage ได้นะส่วนของ ตัวของ ไอ พี ดังกล่าวที่ระบุเมื่อกี้ข้างบนนะครับ ก็ตัวเครื่องอยู่ที่ ไอ พี สองห้าศูนย์ นะครับสำหรับตัวเครื่องตัวนี้เนาะสำหรับตัวที่ถ่ายคลิปนะครับ อ่าแล้วก็ เราเข้าไปเอ่อเราเข้ามาที่หน้าเว็บนี้นะครับ อ่า อ่าก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองห้าศูนย์ นะครับ อ่าโดยที่ username นะครับจะเป็น root นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน default ของเขาน่าจะเป็น root นะครับ อ่า root กับ root เนาะกด login ไปนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้เนาะก็จะบอก mining status นะครับเราบอกเอ่อ network status นะครับ บอก เอ่อ fan status ดู ความเร็วรอบเท่าไหร่นะครับ ก็ดูเป็นเปอร์เซ็นต์ก็กดที่เปอร์เซ็นต์ได้นะครับ แล้วก็มีมี temperature นะครับ T นี่คืออุณหภูมิขาออกนะครับ แล้วก็ตัวของ เอช ศูนย์ เนี่ยคืออุณหภูมิบนบอร์ดนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็สามารถดูแรงขุดแบบเรียลไทม์ได้นะครับ แรงขุดเท่าไหร่ average เท่าไหร่นะครับ reject เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้การขุดมาแล้วเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็สังเกตว่าแรงขุดผมกำลังค่อยๆเพิ่มขึ้นเนาะ อ่าทีนี้อันนี้อันนี้เป็นส่วนของ overview นะครับ ส่วนของ configuration เนี่ย ก็จะเป็นการตั้ง pool ต่างๆนะครับ เราจะสามารถตั้งทั้งในแอปได้ หรือเราตั้งในนี้ก็ได้นะครับ แต่ขั้นตอนแรกเราต้อง config ในแอปพลิเคชันก่อนเนาะ ใน network นะครับ network ก็จะมีตั้งพวก ไอ พี address ต่างๆนะครับ ก็ไม่ไม่แนะนำถ้าไม่เชี่ยวชาญก็ไม่แนะนำให้ตั้งค่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเบื้องต้นเนาะเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับลองกลับมาดู overview นะครับ ตอนนี้เขาก็ average อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า terahash นะครับ เราจะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามกำลังขุดที่ตั้งไว้นะครับ อย่างผมตั้งไว้ที่ M นะครับ เป็น medium เนาะแรงขุดเขาจะจกไปประมาณราวประมาณสาม terahash นะครับ หรือกินไฟมา เก้าสิบ วัตต์นั่นเองนะครับ ก็แนะนำไม่แนะนำให้ตั้งสุดความสามารถเขาเนาะบางทีการที่เอ่อเหมือนรถยนต์นะครับ ถ้ารถยนต์วิ่ง หกพัน เจ็ดพัน รอบต่อเวลาเครื่องก็พังนะครับ ผมก็จะจะแนะนำให้ลูกค้าตั้งเป็น medium ก็พอนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวอุปกรณ์ขอบคุณครับ